สวัสดีค่ะชื่อพี่ปูก๊กรยาพรนะคะปัจจุบันนี้เป็นโรคหัวใจโตมาประมาณ25ปีแล้วค่ะก็มันมีอาการเหนื่อยง่ายขึ้นสะพานลอยนี้ไม่ได้เลยคะ่ะแบบไม่ไหวมันเหนื่อยแล้วก็เป็นคนที่นอนงายไม่ได้25ปีที่ผ่านมาต้องนอนตะแคงตลอดเพราะมันจะเหมือนมีอะไรมาทับหน้าอกอยู่ตลอดเลยค่ะ ไปรักษาแพทย์แผนปัจจุบันก็มันมีอะไรที่มันไม่ไม่ดีขึ้นนะคะมันก็ทรงๆไม่ดีขึ้นเลยเพอดีมันเจอผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ค่ะโพลิซ่าคิวเทนแล้วก็ตัวอะซิตัมโกะค่ะลองกินมาประมาณสองอาทิตย์อะคะ่ะจากอาการที่เราเหนื่อยง่ายไม่มีแรงแล้วก็หายใจไม่เต็มอิ่มนะคะ แล้วก็นอนงหายไม่ได้เนี่ยกินได้สองอาทิตย์มันก็ทําให้เรานอนง่ายได้เหนื่อยน้อยลงแล้วก็เวลานอนมันจะหลับลึกอะคะ่ะตัวนี้ช่วยช่วยได้ดีมากๆเลยค่ะเพราะปกติแล้วจะนอนเที่ยงคืนตีหนึ่งนอนประมาณสองสามชั่วโมงมันก็ประมาณตีสามตีสี่แล้วก็สะดุ้งตื่นนะคะนอนนอนหลับไม่ลึกแต่พอกินโอลิซ่าคิวเทนคู่กับอาซิตองะคะ่ะมันจะไปปรับสมดุลของร่างกาย ให้เรามีอาการดีขึ้นเดี๋ยวนี้เหนื่อยนะ้อยลงจริงๆค่ะแล้วหลับลึกแล้วก็นอนหงายได้แล้วค่ะทานแค่สองอาทิตย์นะคะลองใช้ผลิตภัณฑ์นี้ดูนะคะ